ส่งผู้หญิงมา นั่นคือผู้หญิงของข้า
เฮ้ยนี่ผู้หญิงของฉันเพราะมันอยู่กับฉันมันต้องอยู่กับผู้หญิงของฉัน
เงยหน้ามอง เศรษฐีกำลังกินลำไยอยู่ข้างบน ลองปัง ลองเอา ส่งหน่อยส่งไปกังซึ่งยังยงปักเรา สวัสดีฮะ วันนี้เรามีเกมมาเล่นกันอีกแล้ว เป็นการเล่นมุกหรือว่าถามตอบหรือว่าอะไรก็ได้ให้คนหนึ่งฮา ถ้าเกิดไม่ฮา ก็โดนลงโทษไป บทลงโทษของเรานั้นก็คือ ครับผม <laughs> ไปดูกันดีกว่าฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิมึงต้องพูดอย่างงี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
เออ เออ
เดี๋ยวก่อนฮะตอนนี้เรากลัวว่ามันจะรุนแรงเกินไปเราจะมีสิ่งของป้องกันให้
อ่า
เราทำฉลากมาแล้วมาจับฉลากก่อนดีกว่า
จับฉลากก่อนนะอันนี้ของป้องกันเนี่ย
ใช่ของป้องกันมีกี่แบบเนี่ย
สี่สิบหกมีหลายแบบ
สี่หกแบบฮะ
ล้วงโอ้ยเดี๋ยวโดนตำรวจจับอีกชอบล้วง
เฮ้ยแล้วแล้วอ๋อ ขอโทษขอโทษ เฮ้ยมันเฮ้ยกูต้องจับปะ
งู โอ้ยเดี๋ยวโดนตำรวจจับอีกชอบล้วง
เฮ้ยแล้วแล้วอ๋อจับความจับความ
ไก่โอ๊ก
อ้าวไก่โอ๊กครับ
ไอ้เหี้ยไก่โอ๊กของป้องกันกูชิบหาย ของมึงอะไรแช่ง
เออ
ได้อะไรมึง
ทอบอผัดหนึ่งว่ะ ถ้วยบอลโลกไอ้เหี้ย
ใครเล่าก่อน
ใครเล่าอ่ะ ฝังชบ
อ่ะมึงเล่าก่อน
มึงเล่า
เอาไงใครเล่า
มึงเล่า
อ่ะกูเล่าอ่ะได้จับเวลาหนึ่งนาทีเริ่มวันนี้เราจะมาเสนอหนังจีนเรื่องผู้หญิงฆ่าใครทำแฉะให้เสียงภาษาไทยโดน ให้เสียงภาษาไทยโดยพันละยี่สิบเฮ้ยส่งผู้หญิงมานั่นคือผู้หญิงของข้า
เฮ้ยนี่ผู้หญิงของฉันเพราะมันอยู่กับฉันมันต้องอยู่กับผู้หญิงของฉัน ฉันไม่ได้ชื่อผู้หญิงของใครอ่ะ ฉันก็เป็นคนฉันฉันก็เป็นผู้หญิงของทุกคนน่ะ
ผู้หญิงฆ่าใคร
ทำแฉะ
เหี้ยเอ้ย แหม่ เก่งซะด้วยเอาเก่งซะด้วย เป็นเรื่องเป็นราวเลยอ่ะ นี่ นึกว่าพันธมิตรมา
เรียบร้อย ไอ้เหี้ย
ทุกคลิปอย่างนี้เลยกว่า และโอ้โหใกล้ด้วยฮะ
โอเคยัง
โอ้โหคลิปเลยฟังไหมเนี่ยใกล้ขนาดเนี้ย
ต้องร้องไม่เจ็บหรอกไม่ถึงกับตาย ไม่ตายไม่ตายเธอ
อยากร้องเพลงร้องเพลง
บอสเซ่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเข้าหน้านะ
เอาเอา
เฮ้ยเดี๋ยวอีก
หนึ่ง สอง
ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเราสามตาเข็มขัด กรรมการ โอ้
เดี๋ยวโดนไงโดนไง โดนไง
เต็มสัตว์ ต้องแก่มาเนี่ย
กูรอด ลายต่อไป
เขาเองขอสับสลากก่อนก็จะได้อะไรป้องกัน
เฮ้ย
นี่ได้ก็ได้ ของทีเด็ดอันเท่านี้แจบ้าน
กุญแจบ้าน
กูบอกไหนมาก็ได้มั้งกูว่าบังได้หมดอ่ะเดี๋ยวกูจะบังกุญแจบ้านไม่กุญแจบ้านโดนลูกกระสุนสักอัน
เออเนี่ย
กุญแจบ้าน
เฮ้ยแต่พี่เออาจจะไม่โดนก็ได้ผมอาจจะโดนก็ได้ไง
ฟังเรื่องเล่ากูแล้วมึงจะรู้
เริ่ม
หนึ่งนาที วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับในสำนักสงฆ์องค์หนึ่งมีแม่ชีปลูกต้นลำไยไว้ในกุฏิอยู่ในกุฏิเลยนะต้นลำไยเขาก็บานออกมาบานออกมาเสร็จปั๊บมีพระเพนหิวพระก็เดิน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 ไปกะจะไปเด็ดต้นลำไยต้นเนี้ย เงยมองหน้าขึ้นไป ไม่เจอลำไยเจอเป็นกีบมังคุด กีบมังคุดเงยหน้ามอง ที่กำลังกินลำไยอยู่
โคตรเลวอ่ะ
เฮีย
โอ้โห
เฮีย
ออกได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย สำนักสงฆ์ไม่ใช่ไหมวะ
เออ
อ๋อคือสำนักสงฆ์
มาเป็นกีบไป
นึกว่าหลังสัตว์
ไอ้เหี้ย
เลยได้มังคุด
เฮ้ยโดนอีกแล้วเนี่ย
มา เป็นไงล่ะ
เหี้ยเจอกีบมันเจอกีบมังคุดกูหลุดกูหลุดเลย
เอายัง
คนจังไรเลย
มา
ยิงเลยนะ
ยิงเลย
นับหนึ่ง
ไม่ตายไม่ตายเธอ โอ้ย ไม่ตายกับบ้านเหมือนกัน
โดนตรงไหนวะ
ตรงนี้
เอาใหม่ไม่เจ็บ
โอ้โห พอพอเลย
เฮ้ยเดี๋ยวดิดูแผลก่อนดิ
โอ้โหจะเปิดดูแผลเลยเหรอเออดูคุยกู คนต่อไป
เรียบร้อยผมผู้ชนะ
จับฉลากพี่กุ๊ก
คนต่อไป
เฮ้ยได้อยู่
เฮ้
นวมนวมนี่นี่นี่คือผ้านวมนะ
พัดไม่ใช่
เอาข้างไหนฮะ
อ๋อ
เริ่มฮะ
นี่วันนั้นมีมาวันหนึ่งตลาดแถวสะพานพุทธอะไปเจอกลุ่มแก๊งวัยรุ่นแก๊งหนึ่งแม่งยืนกันชุมนุมกันอยู่ประมาณสิบกว่าคนผมก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยผมเดินเข้าไปเลยกระโดดแทงหัวแม่งก่อนเลยพี่รู้ว่าจุดจบผมเป็นไงโดนแดกดิพี่แม่งออกก้อย
เรียบร้อย กูกุยเรียบร้อยแล้ว
เวลาเหลือเวลาเหลือ ไหนยังไงมีอีกไหม
ไม่มีอีกอะ
ยังเวลาไม่หมดยังได้อีกสักสองสามเรื่อง
มา
อุ้ยมันดีเรื่องนี้ อ้าวขำแล้วกูยิง เอายัง
โดน
มาเอาขำอ่ะ
เออ
อ่ะหนึ่งสองอย่ามือบังนะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉัน
โอ้ย
เป็นไงบ้างวะ
ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้
อุ้ย
อุ้ยเอาอีกแล้วครับ
แผลใหม่
แต่ก็ดูเลย
เฮ้ยแต่รูนี้กูไม่ได้ยิงนะ
ไปไปไปเลยอ่ะ
ไปแล้วเหรอ
วนในก๊อฟเล่าบ้าง
ต้องแก้เลยครับต้องแก้เลยครับ
แก้ตัวหรือเปล่า
มา
ได้ฮะ
ก๊อฟจับเวลา
แก้ตัว
ช่วยบอลโลกอีกแล้วฮะ
ช่วยบอลโล
อุปกรณ์ชิ้นเดิม
ไหนขอดูหน่อย
เอาละ
จัดไป
โอ้ สะเพร่งเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ พร้อมแล้วครับ
จับเวลา
มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งอยู่บ้านแบบเป็นบ้านเช่าเขามองวันหนึ่งเขาแบบตื่นเช้ามาแล้วก็เดินออกไปเดินเดินออกไปแบบเปิดหน้าต่างดูว่าข้างนอกมีใครอยู่ไหมดูวิวตอนเช้าอย่างเงี้ยเขาเห็นชายคนหนึ่งพิการพิการเลยอ่ะแบบนั่งรถเข็นมาเขาก็มาเคาะประตูบล็อกบล็อกบล็อกทีนี้ผู้หญิงอ่ะก็เดินลงไปก็เปิดประตูถามชายคนนั้นว่าคุณมีอะไรหรือเปล่าคะชายคนนั้นก็ถามก็บอกว่าพอดีผมเห็นประกาศในหน้าหนังสือพิมพ์ว่าผมมีคุณสมบัติสามอย่างตามที่คุณต้องการเขารู้หนังสือพิมพ์แล้วเหมือนตามหาอะไรพวกเนี้ยบอกข้อแรกผมไม่มีแขนผมไม่สามารถตบตีคุณได้ข้อสองผมไม่มีขาผมไม่สามารถทิ้งคุณได้
หมดเวลา
แม่ยังไม่พีคเลย
หมดเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ก๊อฟเล่าให้ก๊อฟเล่าให้จบอ่ะลองเล่าให้จบดิอ่ะ
เออมึงละเออมึงล่าสุด เออเป็นไงวะ
อ่ะ
ข้อแรกผมไม่มีแขนผมไม่สามารถตบตีคุณได้อยู่แล้วแล้วก็ข้อสองอ่ะผมไม่มีขาผมไม่สามารถจะทอดทิ้งคุณไปไหนได้ผู้หญิงมันก็ทำหน้างงนิดนึงแล้วก็ถามว่าแล้วข้อสามล่ะคะผู้ชายก็บอกเมื่อกี้เคาะประตูครับผมไม่มีแขนและขาผมใช้อะไรเคาะอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไอ้นี่เหรอแม่งอีกนิดเดียวเองเนี่ย
แต่ว่าหมดเวลาไอ้ฉันโดน
หมดหมดเวลาเล่านานไปหน่อย
ใช่แล้วนำไปหน่อย
ไม่เรียบเรียงอะ
แม่งเลยอุตส่าห์หาแท้ๆพร้อมครับ
กูโคตรเสียว
โอ้ยเหี้ยเสียวว่ะ
เฮ้ยไม่ใช่อ่ะอ่ะยิงไกลๆเลยไกลสุดแล้วเนี่ยอ่ะหนึ่ง สอง สาม
โอ๊ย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  เหี้ยเจ็บไอ้สัสโอ๊ย ไอ้เหี้ยมุกมุกฉีกวะเนี่ยไอ้สัส
นี่ก็โดนไอ้นู่นก็โดน
เรียกโรงพยาบาลที
เอาแพ้ดอก
กูเดินแล้ว กูน็อกกูน็อก
เหี้ย
ชุบกูที
ไอสัตว์ขาอ่อนเนี่ยสามเม็ดเลยอ่ะหืม เหี้ยมึงไม่ได้ตรงไม่ได้เตรียมกันเลยกูเออบอกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลั่นไอ้ก๊อฟมากูเฉยเลยแม่งเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเจ็บเจ็บ
ไอ้เหี้ยมึงมายิงให้หมดเอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย